พ่อไปไหนอะแม่
โอ้
อันนี้เราจะทำเป็นสระน้ำ
เป็นไรนะสระน้ำ โอ้มีน้ำแล้วเร็วเร็ว โอ้โหหนักไหมเนี่ยหนักไหมเนี่ย
หนักมาก
นะครับด้านตอนใต้นะครับสามท่านครับลงน้ำสี่มันเจอที่นะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ นะครับแต่ด้านนะครับจมขึ้นมานะครับ เจ้าหน้าที่ก็เดือดร้อนนะครับ
เอา
ถือว่าเราดูแลไม่ดีนะครับ
โอ้
ฉะนั้นแล้วนะครับขอความร่วมมือด้วยครับเราไปเที่ยวที่ไหนนะครับฟังคำประกาศจากเจ้าหน้าที่เขานะครับไปช่วยปฏิบัติตามด้วยนะครับอย่าคิดว่าตัวเองว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำเก่งนะครับ อุบัติเหตุการจมน้ำนะครับ คนจมน้ำไม่มีเสื้อชูชีพครับนะครับถ้ามีเสื้อชูชีพนะครับไม่จมแน่นอนครับ นะครับถ้าไม่ใส่นะครับ
มีปูป่ะในบ่อมีปูไหม
นะครับเรานะครับแล้วขอความร่วมมือด้วยนะครับ
เจอปูยัง
เราไปเที่ยวที่ไหนครับฟังทางเจ้าหน้าที่เรานะครับ ขึ้นมาก่อนนะครับมาที่ไปสวมใส่ครับ
มีปูไหมดูดิ
วันแรกครับเริ่ม
เอาปูมาใส่เอาปูมาใส่
ให้บริการยืมได้น้ำฟรีครับในประเทศไทยครับไม่มีที่ไหนครับ
เดี๋ยวไปจับเนี่ย
นะครับขอความร่วมมือด้วยครับ
จับปูอะ
ญาติที่มาด้วยกันนะครับ ญาติที่มาด้วยกัน
โอ้น้ำทะเลใสเลย
นะครับเพราะเราประกาศไปสองรอบแล้วถ้ายังเล่นอยู่นะครับไม่ฟังนะครับขอความร่วมมือด้วยครับ
บอกแม่ว่าวว่าว
เอาว้าวว้าวเอาไปติด
แม่ไปซื้อว่าวสักอันแม่มาเล่นอ่ะ
<laughs> มายังไง
แม่อยากเล่นว่าวอ่ะ เนี่ยแม่ลงมาลงดีแล้วแม่ซื้อว่าว
โอ้ยลมมันแรงไป
เฮ้ยไม่ได้เล่นว่าวแม่
เต็มไหมยังคะน้ำจะเต็มบ่อยัง คลื่นมันแรงคลื่นมันแรง โอ้โหสนุกเลย
เล่นว่าวอ่ะอันนึง